วันนี้น้องลุคกี้จะพาไปชมปลายักษ์
นายย่า ไปเยอะตัว
ที่
เลย
ชลประทานบ้านโนนสูง
ให้มันตัวใหญ่ตัวใหญ่ๆด้วย
ไปกันเลย
Let's go!
น้องลุคกี้
ตะหนุนหิน
ถนนหิน ขรุขระเหรอลูก
ไปแล้
ตะหนุนหิน
ว
จะไม่โดนตา
ถึงหรือยัง
ยังไม่ตื่น
ไม่ถึงเลยครับ
ตะหนุนหินตะหนุนโดนหิน
ไอเนี้ยทางเข้าบ้านใครเนี่ย
แต่ตัวบ้านที่โลก
หลบ โดนตานะ
เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไป ไปไหนน้องลุก
ไปไปตกปลาจานครับ
ไปไหนนะ
ไปตกปลา
โอ้โหบรรยากาศเนี่ยครับทุ่งนาซุ้มไก่นายผาแดง
เรายังไม่มีที่
ไปแล้วขึ้นถนนคอนกรีต
จะหนูจะหิน
ขับ ช้าๆนะเดี๋ยวจะล้ม
แต่แต่โทรศัพท์ว่ากันแต่
คือดีๆลูก
โอเค
จัด
ใกล้จะถึงหรือยัง
ได้จะตื่นแล้ว
ชมบรรยากาศไปด้วยนะครับพี่น้อง โอ้
ถนน
ถนนครับ
วาย
ว้ายโอ้โหถนน
<laughs>
หนึ่งบ้า เราไม่มาจัดแต่หนูดี
เออ เขาไม่มาทำถนนกัน
เรา
โอ้โห มือกล้องก็ยื่นไม่ถึงครับไม่เห็นหน้าน้องลุคกี้เลย
แม่น่า
ไป กันเลย
อุ้ย
ลุย ถือโทรศัพท์ดีๆนะน้องลุคกี้อ่าชมบรรยากาศครับผ่าน ป่ายูคาลิปตัสมาแล้ว โอ้โหถนนอะไรลูกเนี่ย
ถ้ามาตัวจะถึงน่ะ
ครับ
ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง วันนี้ตามน้องลุคกี้มาเลย ใครจะไปชมบรรยากาศ
ร้อนแน่
ชลประทานบ้านโนนสูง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  <laughs> มือพ่อไม่ถึงเลยลูก
เดี๋ยวเอาไว้ไป
ไม่เห็นหน้าน้องลุกเลย
เอาไว้ไปดูตอนตกปลาดีกว่า
เห็นหน้าแม่
ขับช้าๆนะครับคุณแม่ เดี๋ยวจะพากันแหกโค้ง
นั่งดีๆลูก
เออเจ้า
มันจะแหกแต่ตอน
โอ้โหเจออะไรเนี่ยเตาถ่านครับพี่น้อง สวนยางพาราโอ้ยช้าๆครับลงมอครับลงมออะไรลงมอ
ตะลุนมอตะตะลุนมอ
ลง
ตะลุนมอ
โอ้ย ลงเนิน
ลงเนินไปแล้วขับช้าๆครับ คุณแม
ตะลุนเนิน
่
เลยเนิน
รู้เสียงอะไรลูก เขาตัดหญ้า เดี๋ยวหลีกทางนี้ดีกว่า
โอ้โห ดูครับ บรรยากาศโอ้โหเจออะไรลูกมีอะไรด้วยด้านข้างเนี่ยขับช้าๆหน่อยครับไม่เห็นเลย
ไปดู
โอ้โหหนองบัวลูก
สระน้ำ
หนองน้ำสระน้ำ มีต้นบัวด้วยใกล้จะถึงหรือยังเนาะ
ดินแดตา
ถึงแล้วครับ โอ้โห
ป่าอ้อยดูป่า
บรรยากาศ สวยงามกันเลยทีเดียวพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน เอาโหขึ้นไปดูหน่อยครับขึ้นไปนี่ตรงนี้นี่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 ขึ้นไปโอ้
ไม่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 
ไป
ถึงแล้วไหน ไปดูดิน้องลุกจะพามาดูอะไรครับ
ดูบัว
โอ้โหมาถึงแล้ว เจอพี่เนติแล้ว
พี่ตกปลาหมดแล้ว
เนี่ยครับพี่เนติ สองหนุ่มน้อยเด็กไอดอล
เน็ตไอดอล
โอ้โห พ่อก็พูดผิดนะลูกเน็ตไอดอล เนี่ยครับพี่เนติวันนี้พี่เนติมาทำอะไรครับ
มาตกปลาครับหมดแล้วแม่หมดแล้ว
โอ้โห ไหนล่ะปลา
นู่นหมดแล้ว
ไหนไปดูดิพาน้องไปดูหน่อย
พ่อกำลังตกพ่อกำลังตก ลูกที่มันไม่เย็น
ไหนอ่ะน้องลุกดูอะไร พาท่านผู้ชมมาดูอะไรครับ
ปลาเนี่ยอย่าเอามือไปจับเด้อ
ไหนครับ ปลาอะไรแล้วเนี่ย โอ้โหปลาดุกตัวใหญ่ๆครับน่ากินมากเลย
ยิงให้มันตายเลย
น่ารับประทานมากๆเลยไปกันเลยไปพาน้องไปดูหน่อยเร็วๆลุยไปแล้วครับ
เลย พี่นักตังตกปลาจนหมดแล้วเนี่ย
โอ้โหไหนอ่ะ
เห็นไหม
ไปเลยเร็วๆเร็วๆไหนล่ะปลายักษ์อยู่ไหนโกหกผู้ใหญ่หรือเปล่าเนี่ยน้องลุกเนี่ย
สายเดียว ได้จ้ะ
โอ้โหไหนบรรยากาศ ชมบรรยากาศครับ ทุ่งนาตะงา โอ้โห
พี่ตก
ไปดูลุงโต้งโอ้โหได้มาแล้วไหนครับไหน โอ้โหตัวใหญ่เลยโอ้โห
ตบไหมตบไหม อ่ะลูกมาจับเร็ว
โอ้โห ปลาดุกครับเนี่ยครับไหนบอกว่าปลายักษ์นี่เหรอปลายักษ์
ปลายักษ์ปลายักษ์พี่ตกหมด
โอ้โห
อ่ะอ่ะลูกถือ
แล้วปลายักษ์พี่ตกหมดแล้ว
ปลายักษ์ตกหมดแล้วเหรอ
เอาไปให้เอาไปให้เอาไปให้แม่ดูไปที่เถียงนาไปให้ป้าอุ
ไป เออเจ๊จับไม่ได้
เอา
ไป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 ปลดออกแล้วก็เอามา
อยากทำไหมเนี่ยอยากทำเนี่ย
พี่เนติลองมา
เนี่ย
มาทำให้ดูหน่อยเลยเรา
เอาขนมใส่นี่เนี่ยเอาขนมใส่นี่
ไหนทำไง อ่ะย่าทำไง
เอาไปให้ลุงทำให้ไป
มานี่มามา
ไป
ไปเอากับย่าเร็วๆ
ไปตกไป
ถือเอามา
ไปลงไป
อ่ะมานี่มานี่มานี่เร็วๆน้องลุกเร็ว วันนี้น้องลุก
เอาไส้เดือนมีด้วยเหรอ
น้องลุกมาตกปลานะครับเดี๋ยวอย่าอย่าเดินลงมาครับ
ไส้เดือนเลอะ
อย่าไปไกลน้องไร
ไส้เดือนไม่ไม่ โอ้เอาไปปล่อยเลยเอาไปปล่อย
ตัวอะไรไหนไหนเอามาให้ดูหน่อย
เลยเลยเอามาจับเร็วๆ
โอ้โหเนี่ยเหรอเหยื่อ
เอาลูกกี่ย่านบ่
นี่เหรอเหยื่อ โอ้โหเหยื่ออ่ามามามาจับเลยแล้ว
แล้วปัง
มานี่
เอาใส่ถุงไว้สักคนเดี๋ยวให้พ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องจับก่อน
อ่าถือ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 ไว้ให้น้องหน่อยเลยแล้ว
เอามานี่ไหมพ่อ
เนี่ยครับชมบรรยากาศ
นู่นไง
อ่าไหนพี่เนติวันนี้ได้กี่ตัวครับ
ได้ ประมาณเกือบจะสิบตัวแล้วนะครับ
โอ้โห วันนี้น้องลุกเพิ่งมานะครับ เดี๋ยวลองชมฝีมือการตกปลาของน้องลุกนะครับจะเป็นยังไง อ่าพี่พี่นับตังขยับมา
อืมแล้วมันจะตก
พี่นับตังใช้ไส้เดือน
ไหนใส่อะไรอ่ะ
พี่นับตัง ไส้เดือน
ไส้เดือน
ใส่อะไรครับ
ไส้เดือนครับ
โอ้โห
เอ้ยไปจับต้นรถไหม มันมีแต่น้ำ
อ่าเอามาให้น้องจับด้วย เดี๋ยวขยับมาตรงนี้
อย่าเอาขนมปัง
พี่เนติได้กี่ตัวนะ
ลูกกี้อ่ะลูกกี้อย่าเอา
ได้ ได้ห้าตัวพี่นับตังได้
อย่าเอา
เอ้ยพี่เนติได้
กี้ ลูกกี้อย่าไปลูกกี้
สี่ตัวนับตังได้เกือบหกตัวแล้ว
อืม
ใครได้ตัวใหญ่กว่าเพื่อนล่ะเนี่ย
ไส้เดือนนี้มันจะหายากกว่ากว่า
เนติกับนับตัง
เอามาตอนไหน
ขนมปังนี่ลูก ไส้เดือนมันจะหายาก
โน่นเห็นไหมย่านมเพิ่งมาสวัสดีครับก่อน
อืม
โอ้โหท่านผู้ชมเยอะ
พ่อ
กันไปเลยครับวันนี้
อยากเล่นไส้เดือน
เนี่ยครับ ท่านผู้ชม
เนี่ย
เงิน
โอ้โห
น้องลูกก็ได้ไหมนี่
ลูกกี้ลูกกี้พี่
อ่ะลูกพี่ได้
เอ้า
น้ำตาลจะไม่
กี่ตัวนี่
เชือกคลองแล้วลูก
แบ่ง
ไหนปลาน้องลูก
ลูกกี้ไม่
ไหนอ่ะยังไม่ยังไม่เจออีกเลยยังไม่ได้เลย
กินอาหารหมดแล้ว
น้องลูกบอกปลายักษ์จะพาไปดูปลายักษ์ยังไม่เห็นเลยปลายักษ์เนี่ย
ปลายักษ์อยู่ทาง นู้นปลายักษ์อยู่เถียงนาแล้ว
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่เถียงนาตรงนั้นอ่ะ
ดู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 ลุงโต้งจะเอาลงแล้วลูกดูดิปลามันจะกินเหยื่อ
มีแต่ตัวใหญ่ๆ
มันไม่กิน มันไม่กินเหยื่อ
มันไม่กินเหยื่อเลยเหรอ ดูรอดูก่อนนะเห็นไหมใจเย็นๆ
เดี๋ยวใจเย็นๆเดี๋ยวมันมันยังหาไส้เดือนไม่เจอ
ตายตายเกิดอยู่นั่นนั่นเกิดมันตายขอยเอาหญ้าให้ง่อยนั่นใกล้สิได้เครื่อง
เดี๋ยวมันก็กิน
ห้องพญางามันผันซุ่มบานนี่
ดูดิดูดิ ดูปลามันบ้อนแล้วลูก
นั่น
<laughs> มันบ้อนแล้วปลามันบ้อนแล้วนะ
ดึงเราเมื่อกี้รุดหรือมั้งนี่
ฮะมันดึงอยู่วะ
โอ้ย มันฉลาดกิน
มันกินแตะปลายมันบ่กินแตะตน
กินครึ่งตัว
เหยื่อไส้เดือนนะครับมันกินครึ่งตัวพี่นับตังบอก
ป้า
เอ้านั่นไงปู่ลินก็มาครับสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อน ท่านผู้ชมเยอะแยะ เต็มไปหมดเลยครับวันนี้
ปลา
ไหนปลาเรียกมันเลย
ปลามานี่เดี๋ยวปูจะยิ่งเรียกยิ่งมันไม่มานั่นน่ะเพราะว่ามันกลัวเสียงคน เห็นไหมตัวเก่งตัว
นี่ไงเอาไอเนี่ยเนี่ยเอาหนังยางสติ๊กกับพี่เนตินี่ยิงเลย
พี่กำลังยิงล่อมันอยู่เนี่ย
ยิงเลยยิงใส่ตัวมันเลย
ยิงแต่ตัวปุ๊บแล้วก็มันจะตาย ได้ได้ไปโดน
ขนมปังมาใส่
ยังไม่ติดเลยครับยังไม่กินเลย ปลาไม่กินเหยื่อเลยมันอิ่มแล้วมั้งเนี่ย อิ่มหรือยังลูกกี้
ไม่อิ่มแล้ว
มันอิ่มแล้วเหรอ
ตัวตายมันจะตายมัน
หืม
ตัวตายมันจะตายมัน
ต้องไปหาอะไรมามาล่อมัน
ได้เปล่าลูกกี้
เป็น
เห็นไหมปูปูถามอ่ะลูกกี้ได้กี่ตัวครับ
ต้นเอาขนมปังมา
ดูพี่เนติจะโชว์ลูกยิง
ลูกกี้ได้สูง
เอามันแม่นเลยนะ
มันยิงไม่โดนแค่ยิงไล่ออกมาจาก
โอ้โห
ยิงไม่ได้ต้องยิงไปไกล
โอ้ยยิงเกือบโดนไส้เดือนนะปังเนี่ยไอ้เต้
เนติระวังดูโดน
ขนมปังมาเนติ
ขนมปังหมดแล้ว ขนมปังหมดแล้ว พ่อ
ครับ
เอาขนมปังตัวนั้นน่ะ
ไหนขนมปัง
หมดแล้ว
เดี๋ยวไปดูนี่ก่อนปะไปดู ไปดูตัว ตัวที่ปู่ตะหงาปิ้งไว้ปะตัวใหญ่ไหมปาไปดูหน่อย
ดูตัวนี้ต่อ
ไปไหน โอ้โหใครทำได้เนี่ย โอ้โหนับตังเก่งจังเลยครับเนี่ยครับน้องนับตังได้ไปอีกแล้วหนึ่งแต้มโอ้โหสุดยอดแล้ว
ปลาดินปลาดิน
ปลาดุกใหญ่นะครับเนี่ยครับ ฝีมือน้องนับตังนะครับได้ไปอีกแล้วหนึ่งแต้มโอ้โห จะเป็นผู้ชนะเพื่อนหรือเปล่าครับวันนี้
แกปูปลาเต้น แกแต่ลุงเต้นยังไม่ได้
เออลุงโต้งยังไม่ได้
เออมันอยากออกเวทีมันเต้น
ฮะ
พี่ยังไม่มาพี่ได้ตั้งหลายแต้มหนู
ฮะ
พี่ได้ตั้งหลายแต้ม
โอ้โห
รถมา
เห็นไหมพี่เนติบอกว่าได้ตั้งหลายแต้มอ่ะตอนน้องลุกยังไม่มาน่ะ
เอาใส่มันเนี่ยต่อ
โอ้ยของใครเลย
โอ้โหดีใจครับดีใจดีใจโอ้โห ถ้าดีใจครับ ถ้าดีใจแทนพี่ครับไม่ได้เป็นคนตกได้นะครับแต่ดีใจครับ
ได้ไผเนาะบาทเนาะเดี๋ยวเนาะ
ดูครับปลาตัวใหญ่ครับ เนี่ยครับยกโป้นะยกโป้นะแล้ว
ใส่มันยก
อันบ่ทัน
ปลาดุกสุกแล้วนะครับเนี่ยครับกำลังลงมือกินกันเลยพี่เนติเป็นไง
หยิบกินเลย
เนติ
แท่น
เป็นไงครับ อร่อยไหม
นกโบดได้บ่
แล้วก็ร้อน
โอ้โห
มานาน
ยกโปเลยเว้ยพี่เบล
อืม
เนี่ยครับ วิถีชาวบ้าน
ร้อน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 
ข้างที่ปากทางย่างบ่ตรงแบ่งใส่รถแม่น้ำเด้อนี่
มันย่างอยู่บ่
แสบแสบแสบมาเด้อครับพี่น้อง
มันบ่ย่างก็เอาแม่น้ำไปไว้ใกล้ๆน้ำ
กลับแล้วนะครับ รอบกลับลุกกี้นั่งหลังจ้าเอ bye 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 กล้องหน่อย
บ๊ายบายวัว
บ๊ายบายบัว
โอเค ไปแล้ว
บอกย่าก่อนบอกย่าหรือยังน่ะ นี่ไงบ๊ายบายปู
โอ้สุดยอดแล้ว วันนี้มาเที่ยวจนมืดตื้อ
บรรยากาศทุ่งนา
พระอาทิตย์ตกดินแล้ว สวัสดี ทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับตะไคร้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อ่าฝากติดตามน้องลุกไปด้วยนะครับ
กดจะจะจับตาให้ดูคลิปด้วยนะจ๊ะ
กดอะไรนะ
กดใจกดจะจับตาให้ดูคลิปด้วยนะจ๊ะ
ลุกกี้กลับบ้านก่อนนะครับ บ๊ายบาย
วันนี้จะจำไหมน้องตา